ค่ะเมื่อวานนี้เราอยู่บนพื้นราบ วันนี้เราพาขึ้นดอยมาอยู่ที่อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตาก ซึ่งถือว่ามีเด็กหลุดจากระบบการศึกษามากที่สุด เราจะมาดูว่าครูสกลเขาติดตามเด็กหลุดจากระบบการศึกษากันยังไง เราไปดูกันค่ะ ในตำบลแม่ตื่นนี่มีเด็กหลุดจากระบบการศึกษาเยอะหรือเปล่าคะ
ค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าพื้นที่เราทุรกันดาร
ค่ะ อืม
แล้วก็ระยะทางห่างไกล
อืม
ห่างไกลจากโรงเรียนในระบบของสพท
ค่ะ
ของตชดสพมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จุดที่ไม่มีโรงเรียนในระบบก็จะเป็นของสกรเรา ซึ่ง
อืม
สกรระดับตำบลของเรามี1แห่ง แล้วก็จะมีศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา ซึ่งเป็นโครงการพระดำริสมัยก่อนก็จะเป็นของสมเด็จย่าจะมีอยู่ทั้งหมดทั้งอำเภอเนี่ยจะอยู่
อืม
11 แห่ง แล้วก็โครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านี่ก็จะมีทั้งหมด
อืม
15 แห่ง รวมทั้งหมด
ค่ะ
26 แห่งของอำเภอแม่ละมาดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ของตำบลแม่ตื่นเองมีทั้งหมด
ค่ะ
14 แห่ง
อืมค่ะ
ซึ่งเด็กเหล่านี้ก็จะหลุดจากในระบบตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงป .6 จนม.3 ค่ะ
เหรอ เยอะไหมคะจำนวน
1,000 กว่าคนที่เราสามารถดึงมาเรียนได้ค่ะ
ได้หาเจอค่ะ
สกลตำบลแม่ตื่น มีรายชื่อนักศึกษาอยู่ 191 คนนะคะ หนูก็มาปรึกษากับผอ.แล้วก็ผู้นำนะคะ แล้วก็ลงพื้นที่หนูตามได้อยู่ 3 คนนะคะ ตอนนี้อยู่ม.ต้นกับม.ปลายค่ะ แล้วความยากลำบากที่หนูเข้าพื้นที่ก็คือแม่ตื่นอ่ะหนึ่งหน้าฝนดีถล่มหน้าแล้งก็จะเจอช้างป่า นี่คือหนักมากที่สำหรับครู แต่หนูไม่ท้อไม่ถอย หนูก็จะสู้ต่อเพื่อที่เด็กๆจะได้กลับมาเรียนค่ะ
ผมในฐานะผู้นำชุมชนในตำบลแม่ตื่นนะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการของสกรในตำบลแม่ตื่นครับได้ร่วมกับครูสกรในตำบลแม่ตื่นนะครับอยากให้น้องๆได้มีการศึกษาที่ดีนะครับปรึกษากับครูตลอดว่า
ค่ะ ครูสก อืม ค่ะ
เราจะหาทางยังไงเพื่อที่จะให้น้องๆได้มีการศึกษา แล้วก็ที่สำคัญคือจะได้ให้น้องๆได้มีอาชีพที่ดีนะครับ
ทางอบตแม่ตื่นได้ช่วยครูค้นหาเด็กที่ไม่ได้เรียนให้กลับมาเรียนในสกรเพราะว่าในพื้นที่ของตำบลแม่ตื่นที่ไม่ได้เรียนในระบบของสพทนะครับเนื่องจากทางสาธารณะทางบ้านไม่ค่อยดีนักแล้วก็บางพื้นที่ก็ห่างไกลจากโรงเรียนสพทโรงเรียนตชดก็ มีสกรเป็นที่พึ่งนะครับ
น้องออกจากโรงเรียนกลับมาอยู่บ้านด้วยความที่ครอบครัวของเราลำบากไม่มีเงินที่จะส่งลูกเรียนหนังสือต่อเพราะว่าถ้าเรียนในเมืองเดินทางลำบากครอบครัวของเราไม่มีรถที่จะส่งรายได้ของเราไม่พอที่จะส่งลูกเรียนหนังสือต่อปีค่ะเพราะว่าที่บ้านเราจะทำการเกษตรปีนึงจะได้ 40,000 50,000 ต้องใช้จ่ายในครัวเรือนแล้วก็ต้องแบ่งให้ลูกเรียนหนังสือแต่ไม่พอก็เลยให้เรียนกศน.ค่ะ
ทำไมหนูอยากกลับมาเรียนคะ
หนูอยากมีอนาคตที่ดีค่ะ
หรอแล้วเมื่อก่อนนี้หนูเรียนที่ไหน
ห้วยผาดำค่ะ
ห้วยผาดำแล้วหยุดเรียนไปทำอะไรอ่ะ
ช่วยงานพ่อแม่ค่ะ
อ๋อช่วยงานพ่อแม่แล้วตอนนี้หนูเรียนม.ต้นหรือม.ปลาย
ม.ต้นค่ะ
ม.ต้นแล้วหนูจะเรียนจนจบม.ปลายไหม
จบค่ะ
เยี่ยม เมื่อก่อนนี้เรียนที่ไหน
เรียนที่โรงเรียนแม่ละมาดวิทยาคมครับ
อ๋อชั้นไหนคะ
ม.4 ครับ
ทำไมไม่ต่อม.5
เพราะว่าความยากจนแล้วก็ทางลงไปไม่สะดวกครับเพราะว่าสกร.อยู่ใกล้บ้านครับ
ตอนแรกหนูเจอชั้นม.3 คิดว่าจะไม่ต่อแล้วแต่ครูดาวไปตามให้หนูกลับมาเรียนได้จบม.6
ค่ะ
เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่สกร.อำเภอแม่ละมาดเนาะได้ติดตามหาเด็กที่ยังไม่ได้เรียนหรือว่าขาดการเรียนอย่างต่อเนื่องเนาะผมในฐานะผู้นำก็ได้ติดตามร่วมกับครูเพื่อว่าอยากให้เด็กมาเรียนต่อเพื่ออนาคตในข้างหน้าจะได้มีวิชาความรู้ติดตัวไป
ตอนแรกหนูเรียนโรงเรียนบ้านคณีจื้อค่ะแล้วก็จะออกมาเรียนม.ปลายแต่ว่าไม่มีเงินก็เลยออกมาเรียนทางนอกระบบค่ะเพื่อได้ทำงานด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ดูแลยายไปด้วยทุกวันนี้ก็ทำ TikTok ทำรายได้ใน TikTok บ้างขายของบ้างค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือ Zero Dropout ของสกรประจำจังหวัดตากสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ